โศกนาฏกรรมคลองไทย มันคือรุ่งอรุณแห่งศักราชใหม่ของประเทศไทย วันที่ความฝันนับร้อยปีกลายเป็นความจริง วันที่คลองคอคอดกะถูกเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ ภาพเรือขนส่งสินค้าขนาดยักษ์ลำแรก เคลื่อนตัวผ่านร่องน้ำประวัติศาสตร์อย่างช้าๆ เสียงหวูดเรือดังกึกก้องไปทั่วแผ่นดิน ผสานกับเสียงไชโยโห่ร้องของผู้คน ผู้นำประเทศกล่าวสุนทรพจน์ถึงอนาคตอันรุ่งโรจน์ ถึงยุคทองแห่งเศรษฐกิจที่ประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางการค้าของโลก เม็ดเงินลงทุนมหาศาลหลั่งไหลเข้ามา ท่าเรือน้ำลึกและนิคมอุตสาหกรรมผุดขึ้นราวกับดอกเห็ด ทุกอย่างดูเหมือนจะสว่างไสวไปเสียหมด แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า นั่นคือแสงสุดท้ายของยุคสมัยเก่า แสงสุดท้ายของดินแดนที่เคยถูกเรียกว่า สยามเมืองยิ้ม สัญญาณแรกปรากฏขึ้นอย่างเงียบงัน ไม่ใช่ระเบิดตูมตามกลางเมืองหลวง แต่เป็นการวินาศกรรมเล็กๆ ที่ระบบควบคุมประตูระบายน้ำของคลอง เป็นข่าวเล็กๆ ที่ถูกมองว่าเป็นอุบัติเหตุ หรือการขัดข้องทางเทคนิค แต่แล้วสัญญาณที่สองก็ตามมา เกิดเหตุลอบวางเพลิงโรงไฟฟ้าที่ป้อนพลังงานให้กับท่าเรือฝั่งอันดามัน ครั้งนี้คำว่าอุบัติเหตุเริ่มฟังดูไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไป แล้วค่ำคืนนั้นก็มาถึง เสียงระเบิดดังขึ้นที่หาดป่าตอง จังหวัดภูเก็ต ไม่ใช่ระเบิดแสวงเครื่องอานุภาพสูง แต่เป็นการสร้างความโกลาหลและความหวาดกลัว นักท่องเที่ยววิ่งหนีตายอลหม่าน ภาพความสวยงามของทะเลใต้ถูกฉาบด้วยเลือดและความตื่นตระหนก ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วโลกเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง เช้าวันรุ่งขึ้น เกาะสมุยก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย ครั้งนี้เป้าหมายคือถนนเลียบหาดเฉวงที่เคยคึกคัก ประเทศไทย ตื่นขึ้นมาพบกับความจริงบทใหม่ที่โหดร้าย ภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวปลอดภัย พังทลายลงในเวลาเพียง 48 ชั่วโมง สถานทูตทั่วโลกออกประกาศเตือนการเดินทางมายังประเทศไทยในระดับสูงสุด เที่ยวบินระหว่างประเทศถูกยกเลิกเป็นประวัติการณ์ สนามบินสุวรรณภูมิที่เคยพลุกพล่าน กลับเงียบสงัดจนน่าหายใจ โรงแรมหรูในกรุงเทพ รีสอร์ทริมหาดที่พัทยา บ้านพักตากอากาศบนเกาะพีพี ทั้งหมดกลายเป็นเมืองร้างที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงประเทศ หยุดเต้นไปเสียดื้อๆ แต่นี่เพียงแค่การเริ่มต้น ความรุนแรงไม่ได้หยุดอยู่แค่เมืองท่องเที่ยว มันลุกลามเข้าสู่เมืองหลวง รถไฟฟ้า BTS กลายเป็นเป้าหมาย สถานีรถไฟในกรุงเทพถูกลอบวางระเบิด เป้าหมายของผู้ก่อเหตุชัดเจน นั่นคือการทำลายชีวิตประจำวันของคนไทย สร้างสภาวะของความหวาดระแวงให้เกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้า ไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกต่อไป คลองคอคอดกะ สัญลักษณ์แห่งความรุ่งโรจน์ทางเศรษฐกิจ กลับกลายเป็นบาดแผลขนาดใหญ่ที่ฉีกแผ่นดินไทยออกจากกัน มันกลายเป็นเส้นแบ่งทางภูมิศาสตร์ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือปลุกระดม กระแสความแตกแยกในจังหวัดชายแดนภาคใต้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงกว่าที่เคยเป็นมา คำว่าดินแดนที่ถูกแบ่งแยกถูกหยิบยกขึ้นมาพูดในทุกวงสนทนา การก่อความไม่สงบไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในพื้นที่เดิมอีกต่อไป แต่กระจายตัวไปทั่วภาคใต้ตอนล่าง ประเทศไทยในวันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ภาพของทหารพร้อมอาวุธครบมือที่เดินตรวจตราตามชายหาด กลายเป็นภาพที่ชินตา จุดตรวจความมั่นคงถูกตั้งขึ้นทุกหัวมุมถนนในกรุงเทพ รอยยิ้มของผู้คนถูกแทนที่ด้วยแววตาที่หวาดระแวง ธุรกิจกลางคืนที่เคยเป็นสีสันของประเทศค่อยๆ ตายลง นักลงทุนต่างชาติถอนตัว เศรษฐกิจของประเทศเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน คลองยังคงเปิดใช้งานอยู่ ภายใต้การคุ้มกันทางทหารที่แน่นหนาที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติ เรือขนสินค้ายังคงแล่นผ่าน ท่ามกลางความเสี่ยงของการซุ่มโจมตี มันสร้างรายได้ แต่เป็นรายได้ที่ต้องแลกมาด้วยเลือดและน้ำตา แลกมาด้วยสันติสุขของคนทั้งชาติ ความฝันที่จะเป็นศูนย์กลางของโลกได้กลายเป็นจริง แต่เราได้กลายเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งและความรุนแรง ประเทศไทยไม่ได้สูญเสียการเป็นเมืองท่องเที่ยว แต่เราได้สูญเสียตัวตนของความเป็นชาติไปตลอดกาล และนี่คือเรื่องราวของความรุ่งโรจน์ที่ต้องคำสาป เรื่องราวของประเทศที่ต้องอยู่กับการก่อวินาศกรรมอย่างไม่รู้สิ้นสุด